ตำแหน่งการติดตั้งผมก็ ดูเข่าผมเป็นหลักด้วยนะครับเพราะแต่ว่าเวลาเราจะปิด ตอนนี้ก็ติดตั้งสวิตช์ เสร็จแล้วนะครับเป็นสวิตช์ที่ตามหามานะครับแล้วก็พี่เอ็มเห็นนะครับพี่เอ็มก็เลยเอ็นดูน้องๆนะครับส่งมาให้ใช้ฟรีเลยนะครับต้องขอขอบคุณพี่เอ็มมากๆเลยนะครับ ตัวนี้มันก็ เหตุผลที่มาใช้กับโต๊ะเลื่อยวงเดือนก็คือมัน safety ได้ด้วยนะครับเพราะเวลาสมมติว่าเกิดเหตุการณ์อะไรกระทันหันเงี้ยเราก็สามารถ กดตรงเนี้ยมันก็จะปิดได้เลยนะครับเพราะหน้ามันใหญ่หรือเราใช้เข่าก็ได้นะครับเข่าแบบชนไปแบบนี้เลยนะครับ สวิตช์มันก็ จะดับเลยนะครับมันเป็นระบบ magnetic coil นะครับก็คือเวลาที่เรากดไปเนี่ยสวิตช์จะไม่มีการค้างนะครับเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า เราเผลอไปกดแล้วเกิดว่าตัวนี้มันค้างซึ่งมันจะแตกต่าง จากสวิตช์ทั่วไปแบบนี้ นะครับอันนี้พอกดไปปุ๊บเนี่ยสวิตช์มันจะค้างเลยนะครับ อันนี้เป็น magnetic แบบธรรมดานะครับไม่มีคอยนะครับ แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันจะไม่มีการว่าค้างเลยครับอันนี้ผมถอดปลั๊กนะครับก็เลยเครื่องไม่เดินเดี๋ยวลองเสียบปลั๊กดูนะครับ ก็วงจรนี้ก็ครูโจมาต่อให้นะครับผมก็ไม่ค่อยชำนาญเรื่องไฟฟ้าสักเท่าไหร่ ก็ได้ครูโจมาช่วยต่อให้ นะครับเรากด แต่ตัวสวิตช์สีเขียวไม่ค้างนะครับก็เด้งกลับมา แต่ว่าเวลาเราจะปิด ตำแหน่งการติดตั้งผมก็ ดูเข่าผมเป็นหลักด้วยนะครับเพราะบางทีถ้าเราหรือไม่เราต้มไป กดอย่างเงี้ยโดยที่เราไม่ต้องมองเลยก็ได้นะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะเกิดความเคยชินเองเวลาที่เราทำงานเนี่ยมือเราไปอย่างนี้เราตบไปได้หรือไม่เราก็ยกขาขึ้นมาหน่อยนะครับอันนี้ผมก็ทำตำแหน่งไว้บริเวณเข่าว่าพอเรายกขึ้นมาปุ๊บผมก็กดลงตรงนี้เลยนะครับ มันก็จะสะดวก แล้วก็ปลอดภัยด้วยครับ ขอขอบคุณพี่เอ็มมากๆเลยนะครับผม